สวัสดีค่ะ Around U รู้รอบรั้วมศว อี พี นี้เราอยู่กันที่ Thai Culture Association of Hong Kong ส่วนกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เป็น borderless แล้วก็แต่โฟกัสใน Asian country เพื่อจะให้รู้สึกมีการประสานความร่วมมือให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
กิจกรรมที่เกี่ยวกับการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ เป็นในระดับปริญญาโท เปิดสอนให้หลายประเทศค่ะ ตามที่หน่วยงานต่างๆ ต้องการทำกับกระทรวงการต่างประเทศ ก็คือกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ เราเข้าไปดูการเรียนการสอนภาษาไทยที่เวียดนามทั้งประเทศเลยนะคะ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับ ชื่อแกรี่ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ Thai Cultural Association has been established on two thousand sixteen, and our main goal is to promote Thai culture such as uh, Thai language, uh, Thai dance, and Thai handicraft in Hong Kong. And, and we also would like to promote the, the connection between Hong Kong and Thailand. We also will be help the Thai community in Hong Kong program of the Thai Language Day for promoting the Thai culture, such as Thai singing contest and Thai writing programs. We would like to be hope that we can uh, maybe China people and every Hong Kong people and Thai people can come to Hong Kong to to learn more about the, the uh, to our center to learn more about the Thai. Yeah.
สมาคมวัฒนธรรมไทยในฮ่องกงจัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริม ประชาสัมพันธ์ และสนับสนุนภาพลักษณ์ของความเป็นไทย เช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่เรามีการสนับสนุนส่งเสริมผลักดันและต่อยอดความสัมพันธ์อันดี ระหว่างมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกับมหาวิทยาลัยนานาชาติ โอกาสหน้าเราจะไปเยือนที่ไหนต้องอย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ